กราบเรียนเชิญท่านไปณจุด
หน้าตึก
หน้าตึกหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่
ขณะนี้นะครับประธานในพิธีและ ขอให้ทุกท่านพนมมือครับ กราบ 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 พระองค์และทุกคนนะครับขอให้ พึงระลึกถึง และก็ขอพระการ ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมี บริเวณโถงด้านในตึกหนึ่งนะครับโถงด้านในตึกหนึ่งจะมีนิทรรศการที่จัดประกวดภาพวาดของนักศึกษาชั้นปีที่1เท่านั้นนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นภาพที่เขียนด้วยลายเส้นดินสอและปากกานะครับด้านขวามือจะเป็นการ ทุกท่านนะครับที่นำ ตาลปัตรมาเฉลิมฉลองในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ขอตัวมาตรงนี้ค่ะ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขา
มาลิขิตอวยพรอมรสมัย ให้ร่ำรวยเงินทองไร้โรคภัย ระบือไกลชื่อเฟื่องเรื่องนิรันดร์ ขอเรียนเชิญทุกท่านน้อมนำข้าวปลาอาหาร แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า สุทินนัง วะตเมทานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส ออกจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ กราบนิมนต์คณะสงฆ์ ค่ะและหลังจากเสร็จจากพิธี ค่ะแล้วเราก็จะมีการได้จัดแจกที่คั่นหนังสือคำสอนสมเด็จพระสังฆราชนะคะ โดยเราสามารถจะรับได้ในบริเวณหน้างานนิทรรศการด้านในตึกหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ
เข้าไปเปิดพิธีด้านในนะครับ เป็นนิทรรศการนะครับ100 ปีพระชันษาเกิดคล้ายมีวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ